ทุกคนตอนนี้เราอยู่บนเรือนะกำลังจะไปเกาะสีชังจากแบบรอบที่แล้วนะที่เราแบบพลาดกันคือแบบตอนรอบที่แล้วแบบ คลื่นแบบแรงมากลมแรงมากตอนนี้เราก็มาแก้ตัวนะตอนนี้ก็คือนั่งบนเรือแล้วแปดโมงแล้วเรือกำลังจะออก
แล้วไม่ใช่เรือที่มันใช้ปัจจุบันเป็นเรือเสริมนะคือคนมาเยอะมาก
เป็นเรือเสริมเพราะว่า ใช่เมื่อกี้เรือรอบแรกเต็มไปแล้วรอบนี้เขาก็เลยมาเสริมจริงๆเรือก็จะออกทุกๆชั่วโมงนั่นแหละแต่ว่าเรือคันนี้เป็นเรือเสริมเดี๋ยวเขาก็จะออกเหมือนกันนะ คือแบบคนเยอะมากแล้วคือข้างนอกแบบฝุ่นด้วย ข้างนอกคือแบบว่าฝุ่นขมุดขมัวมากทุกคน ดูฝุ่นเยอะมากด้วยนะ
โอเคเลย
แล้วคือวันนี้คือแบบ คลื่นไม่สูงนะไม่มีลมเลยตอนนั้นอ่ะ ก่อนหน้านี้ที่เรามา มันจะมีลมแบบลมแรงมากลมแบบพุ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 บแรงมากแล้ววันนี้แบบอากาศแบบดีมากอากาศสงบมากแบบลมไม่มีเลยทุกคน ตอนนี้ก็กำลังรอคนเต็มนะทุกคนทุกคนก็ใส่ชูชีพกันหมดแล้วนะเพราะว่าต้องใส่ชูชีพนะทุกคนเพื่อแบบป้องกันนะเวลาลงเรือ
ทุกคน เพราะคืนแรงค่ะที่เมาไปแล้ว
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะสีชังนะ ตรงเวลามากอ่ะดูดิเออสี่สิบห้านาทีนะ ข้ามเรือมา ดูเกาะแบบ เกาะใหญ่มากคือแบบเกาะมันจะมีความแบบความยาวอ่ะ แบบ พื้นที่เกาะแบบกว้างมาก อันนี้ข้างข้างหน้าคือจะเป็นเกาะสีชังนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอาคารบ้านเรือน ตอนนี้เรือกำลังจะเทียบฝั่งละ
โซนนี้นั่งยังไง
เดี๋ยวเราก็จะไปหาเช่ามอเตอร์ไซค์กันก่อนก็จะมีทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็ สองแถวเหรอ แบบเหมา เกาะสีชังก็จะเป็นเกาะที่อยู่ในอ่าวไทยนะทุกคนอยู่ห่างจาก อำเภอศรีราชาประมาณสิบสอง สิบสองกิโล นั่งเรือข้ามมาก็จะใช้เวลาประมาณนี้นะทุกคน เกาะสีชังก็จะเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงนะทุกคนจะเป็นทั้งด้านธรรมชาติแล้วก็ประวัติศาสตร์ จะมีความเงียบสงบเหมาะกับ
เมื่อกี้เมื่อกี้มีเช่ามอไซค์มาตรงเมื่อกี้นะข้างในมีอีกหรือเปล่า
การที่แบบว่ามาพักผ่อนชิลๆวันนี้เราก็จะมาเป็น one day trip นะทุกคน
คนมาเยอะไหมคะ
ตอนนี้เราได้มอเตอร์ไซค์มาแล้วนะทุกคนก็จะเป็น Honda Click
นั้นหนูมามาไม่ได้เขาดูเข้า
พี่เขาก็จะให้แผนที่เที่ยวรอบเกาะมาด้วยนะ มอเตอร์ไซค์คันละเท่าไหร่นะ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาท
กินน้ำมันเติมมาแล้ว
เรากำลังจะไปหาอะไรกินกันก่อนนะทุกคน ไปกันแล้ว
ไม่ได้ตามแล้วกันเนาะ
ไม่ได้มันแคบรอก่อน
ที่ว่าการอำเภอ
โอ้ นี่ที่ว่าการอำเภอ ที่ว่าการอำเภอเกาะสีชัง มีโรงพยาบาลด้วยทุกคนบนเกาะโอ้โรงพยาบาลใหญ่อยู่นะเนี่ย โรงเรียน
ตลาดเหมือนเปิดตอนเย็นเลยอะ ไม่มีอะไรขายอะเขียว
ขับไปเรื่อยๆก่อนไป
เฮ้ยตรงนี้ขายอะ ตรงนี้เขาขายที่อะ เอล
โรงแรมเหรอ โอ้ คันข้างหน้าอัดสามเลย ตอนนี้เราก็ กินข้าวเช้าเติมพลังเรียบร้อยแล้ว กินก๋วยจั๊บ ร้านไอ้ตรงแถวก่อนตลาดนะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปกันที่ ไปไหว้พระมาถึงมาถึงก็ต้องไหว้หลวงพ่อเขาใหญ่ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หลวงพ่อเขาใหญ่
เจ้าพ่อ
พูดผิดเจ้าพ่อเขาใหญ่ <laughs> นี่เราอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่แล้วนะทุกคนคือแบบทางขึ้นแบบโอ้โหสูงมาก คือแบบว่าใครที่มาเกาะสีชังอ่ะก็ต้องมาไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่นะทุกคน เขาไหว้จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะทุกคนเดี๋ยวเราต้องมาไหว้ข้างล่างก่อน สแกนได้ไหมคะ
ได้
สแกนได้อะ ได้มาแล้วทุกคนสี่ชุดไหว้เจ้าแม่กวนอิม ตอนนี้เราไหว้เจ้าแม่กวนอิมเสร็จแล้วนะทุกคนเราก็ต่อแถวจะขึ้นรถรางไปข้างบนนะ รถรางก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนก็ต่อต่อคิว ขึ้นไป เจ้าพ่อเขาใหญ่หรือว่าใครจะขึ้นบันไดก็เดินตรงบันนี้ไปขึ้นไป สูงอยู่นะทุกคน
สูงไหม
อาจจะชันอยู่อะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังนั่งรถรางขึ้นไปแล้วนะ
โคตรจะเสียวเลย เสียวกว่าไปมาเลเซียอีกเอาจริงปะเรากลัวมันไม่ปลอดภัยอะเอาจริงไหม
มันช้า รถรางจะวิ่งแบบช้าๆ
Dangerous
มันอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ
ตอนนี้เราอยู่บนศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่แล้วนะเราเคยอ่าน
น้ำมันพระพวงมาลัย
เราได้อ่านในเน็ตมาคือแบบว่า
ผ้าสามสีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นของทางศาลเจ้าพ่อ
ถ้าเกิดว่าเราไหว้ ศาล
ติดต่อกัน
เขาใหญ่
เจ้าพ่อ
สามปี
ติดต่อ
ต้องขอ
มา
กันสาม
เรียนเชิญนะ
ทุกปี
ปี
ครับเรียนเชิญ
เลยนะ
มาทุกปี
สาธุชนทุกท่าน
พรที่เราขออ่ะจะเป็นจริงนะ
อืม
นำผลไม้มา
อันนี้ก็คือเป็นปีแรกของเรานะที่เรามา
บริการท่านอยู่ด้านนอก
ข้างบนมีโรงทานด้วยเหรอ
ท่านเดินเข้ามาจะอยู่ขวามือ
เออมีโรงทานได้ด้วยอ่ะ
เออข้างบนมีโรงทานด้วยข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ย
ข้าวต้ม
เดี๋ยวท่านมาไหว้ฟ้าดินกันก่อน
แต่ว่าเรากินข้าวข้างล่าง
ไหว้เทพเจ้าทีกงก่อน ท่านอยู่ด้านนอกคนละแปดดอก
ไหว้มือไหมไหว้มือนี้เลยเนาะ
ข้างบน ข้างบนลมเย็นมาก
เดี๋ยว
นี่เรากำลังจะเข้าไปเลย
ครับผม
ถ้ำเจ้าพ่อ
เดี๋ยวนะ
มาด้วยใจมาด้วย
เรา เรามาด้วยใจนะทุกคนเราจะไหว้มือเปล่ากัน กำลังจะลอดถ้ำ โอ้ย นี่อันนี้จะเป็นเจ้าพ่อเขาใหญ่อยู่ข้างในนี้ ตลกมากเลย ใครมาเขียนเนี่ย <coughs> นี่สะพานอักษราง
อัสดัง
อักษดาง
ดอชดาดอเด็กไง อัสดังดอเด็ก
สะพานอักษดาง
อืม
สะพานอักษดางนี่คือเขาก็จะสร้างขึ้นเมื่อปีสองปีสองสี่สามสามนะทุกคน จะเป็นสะพานสีขาวทอดยาวลงไปทะเลอย่างนี้ นักท่องเที่ยวที่แบบว่าใครมา เกาะสีชังก็ต้องแบบต้องมาแวะนะ
ชูร่วงค่ะ
จากที่อ่านมาสมัยก่อนอ่ะเขาจะใช้เป็นท่าเทียบเรือให้กับประชาชนนะ สมัยนู่นอ่ะ
รายการที่ห้า
รัชกาลที่ห้า น้ำทะเลใสมาก ใสมากน้ำทะเล มาถึงแล้วสะพานอักษดางใช่ไหม ออกเสียงภาษาไทยยากนะ นี่ไงนี่ประวัติ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดปรานให้สร้างด้วย พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ตอนนี้กำลังจะไปแหลมจักรพงษ์นะทุกคนนี่ละทางออกก็จะมีทัศนสถานมีเหมือนแบบพิพิธภัณฑ์ปลาอะไรอย่างเงี้ยเข้าชมฟรีนะทางเข้าตรง สะพานอักษดาง ข้างทางสวยมากทะเลอ่ะโอ้วิวสวยมากข้างล่าง แต่ข้างบนก็เหมือนมีหมอกเลยนะแบบหมอกแบบฝุ่น พี เอ็ม อ่ะทุกคน แต่ข้างล่างอ่ะสวยมากน้ำทะเลอ่ะ ดูแล้วสบายตามากเลย ตอนนี้เราถึงแหลมจักรพงษ์แล้วนะคือ ทางเข้าจะอยู่ข้างหน้านะเดินลงไปอีก สังเกตคือตรงนี้จะเป็นหินเป็นอะไรหมดเลยนะ แหลมจักรพงษ์ก็คือจะเป็นแบบหินแหลมที่แบบ ยืดออกมาให้เราถ่ายรูปกัน
โอ้โห ทางลงพี่
แล้วดูทางลงนะทุกคนอ๋อถ้ำทะลุถ้ำทะลุอยู่ตรงนี้เหรอ ถ้ำทะลุอยู่ที่เดียวกับแหลมจักรพงษ์เหรอ ถ้ำทะลุก็คือจะเป็น จะเป็นลงไปข้างล่างอ่ะทุกคนจะเป็นถ้ำแล้วก็มีเป็น
แหลมอยู่ฝั่งไหนอะ
เป็นหินอ่ะเป็นหินเหมือนแบบหินเซาะอ่ะแล้วคือจะเป็นวิวที่แบบถ่ายรูปสวยมาก จะเป็นเหมือนแบบร่องหินอะร่องหินระหว่างแบบหินอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้คือแบบว่าน้ำมันน้ำมันลงมันก็จะเห็นร่องถ่ายรูปสวยนะ
เป็นว่าเขาเป็นพวกนี้
คือบันไดมันแบบมันสูงอะทุกคน
นี่คือ ชุมชนคน
โอ้ยเหี้ย ล้มแล้ว นี่อันนี้เราลงมาข้างล่างอ่ะทุกคนแล้วคือ อันนี้คือยัง คนที่คนเยอะมากคนที่เขากำลัง มารอถ่าย รอถ่ายถ้ำทะลุกัน รอถ่ายหิน ถ้ำทะลุกันอะ ทางลำบากมาก โอ้ยอุ้ย
ระวังระวัง
โอ้ย
ต้องไปใส่เสียงนะนะโอ้ยอยู่กรุงเทพก็ดีอยู่แล้ว
มันจะเป็นลักษณะเป็นแบบเป็นหิน
ถ่ายเนี่ย
เป็นหินแล้วก็มีเสาะตรงกลาง อุ้ยเหมือน เหมือนฉากไอ้นั่นเลยใน เอ็ม วี อะ ใน เอ็ม วี ของ Taylor Swift เลยอะ หลังจากที่เราออกมาจากถ้ำทะลุนะทุกคนโอ้ย กว่าจะถ่ายรูปได้นะคือคนเยอะมาก แล้วคือทางแบบว่าทางลงไปแบบลำบากมากนะ ต่อจากแหละต่อจากถ้ำทะลุเราก็มาจะ เราก็จะมากันที่แหลมจักรพงษ์นะทุกคน อยู่ที่เดียวกันเลยแต่อยู่คนละฝั่ง ทางลงไปก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย ข้างล่างก็มีเศษแก้วมีเศษอะไรด้วยอะ ใครมาต้องระวังนะทุกคนเนี่ยเศษขวดแก้วขวดอะไรเงี้ย นี่ไงแหลมจักรพงษ์จะเป็นแบบ แท่นหินแบบนี้นะทุกคน ง่อนพูดผิดนะชะง่อนหิน โอ้ทางลง ลงไงเนี่ย อึ๊บเอ้ย ทุกคนเรามาถึงแล้วนะแหลมจักรพงษ์ แล้วก็ต้องรอต่อแถว ต่อแถวถ่ายรูปเหมือนเดิมคือมีง่อนแค่ง่อนเดียว แถวนี้มันไม่มีง่อนอื่นแล้วหรอ ฮะ
วันเดียว
ถ้าเกิดว่ามีหลายง่อนเราก็จะไปถ่ายได้ไง ตรงนั้นก็เหมือนจะมีง่อนแต่ถ่ายไม่ได้นะสูงน่าจะตกน้ำอ่ะ
เออ
<laughs> รอคิวกันไปนะทุกคน คนเยอะมากทุกคนร้อนมาก เป็นไงไปนั่งมา ไปนั่งมารู้สึกยังไง
จะเป็นลมตอนนี้ คือรอคิวก็ยาวแล้วไปถึงถ่ายครับแต่ร้อนสุดๆ
คนก็มาเรื่อยๆนะทุกคนตอนนี้
ตอนเราลงก็
อากาศมันแดดกลางวันอะทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาจากถ้ำทะลุแล้วก็ แหลมแหลมอะไรนะลืม
จากกระพง
แหลมจักรพงษ์แล้วนะคือแบบว่าคนเยอะมากแล้วคือแบบว่าต่อแถวรอถ่ายรูปกันนะแดดแบบแรงมาก สำหรับใครที่จะมาแนะนำมาช่วงแบบเย็นๆกำลังดีนะทุกคนคนน่าจะไม่เยอะวิวแดดน่าจะแบบจะสวยอะ่ะแล้วตอนนี้เราก็ จะลงมาหาด
หาดถ้ำพัง
หาดถ้ำพังมาเล่นน้ำเล่นอะไรกันนะหาด นอนชายหาดนอนอะไรกันเพราะว่าหาดนี้จะเป็นหาดที่แบบได้รับความนิยมที่สุดนะในหมู่นักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำจอดตรงไหนอะข้างล่างเหรอ ตอนนี้เราก็ถึงชายหาดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาชิลกันที่นี่นะ หาซื้อ อาหารซื้ออะไรมานั่งกินกันตรงนี้ แล้วก็มาเล่นน้ำกัน หาดที่นี่เขาก็จะทำดีมากเลยนะ เหมือนเขาก็จะพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ แบบมี บันได มีไหลทางอะไรอย่างเงี้ย บันไดตรงนี้จะชันมาตรงนี้ นี่ไง น้ำทะเลสวยมาก แล้วก็จะมีเต็นท์ผ้าใบมีอะไร
แต่ก่อนตรงนี้มันเป็นหาดเลย
สมัยก่อนตรงนี้มันจะเป็นหาดเรียบเลยนะ ไม่ได้มีห้องน้ำ ไม่ได้มีตึก ไม่ได้มีผ้าใบอะไรมากค่ะ
ตรงข้ามเลยนะคะ
ห้องน้ำฝั่งตรงข้าม ตรงนี้น่าจะยังเข้าไม่ได้นะ ต่างชาติเขาก็มานั่งกินเบียร์
กลายเป็นพื้นที่ของโรงรีสอร์ทไปแล้วอ่ะ
โอ้โห แล้วคือแดดแรงมาก แล้วไม่มีที่ร่มเลยนะ หาดนี้คือได้รับความนิยมสำหรับนักท่องเที่ยว ถ้าแบบใครมาเกาะสีชังก็ จะต้องมาแวะมาตรงหาดนี้นะ เพราะว่ามันจะมีกิจกรรม หลายอย่างให้เราเล่นนะ ไม่พายเรือบานาน่าโบ๊ทอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้นเลยค่ะ ถ้ำเขาทะลุตรงนู้น โอ้โห นั่นไง เจอละต้นไม้ ทุกคน
ดูราคาดูราคา
ดูราคานะ เรือคายักสองร้อย แว่นตาดำน้ำ เสื่อห้าสิบบาท ห่วงยางห้าสิบ บานาน่าโบ๊ทเจ็ดร้อย
เราจะนั่ง
บอร์ดอะ บอร์ดอะ
ต้องถามดู บอร์ดนั่นราคาไงคะ เรา subbrod
ไม่ได้รับ
ราคา
ถามราคา
subbrod ขอถามไหมคะว่าราคาเท่าไหร่ สองร้อยสิบบาทครับ
สองร้อยห้าสิบ อ๋อ หนึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวหนูขอหาที่นั่งก่อน ได้ครับ เดี๋ยวนี้เขาไปนั่งข้างบนนี้กันเหรอคะ ใช่ครับ โอเคไป
เราหานั่งข้างล่างไหมอะริมหาดอะ
นั่งเสื่อเหรอ
เนี่ยริมหาดล่มๆนะ โขดหินโขดอะไรตรงนู้นนะ
ไม่หรอก ไม่สั่งอะไรมากินเหรอ
เนี่ยถ้าเป็นอาหารมันจะมีเต็นท์อยู่ข้างบนนะ ก็เห็นแบบหน้าผาเห็นอะไรอย่างเงี้ย แต่เราคิดว่าแบบเรามากันสองคนไง คือแบบว่าเราจะเล่นน้ำเล่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วใครจะมาดูของให้เรา แล้วก็ นั่งตรงนี้ แล้วก็วางของตรงนี้ แล้วก็เล่นน้ำแถวนี้ดีกว่านะทุกคน
เราจะกินก็ขึ้นไปกินเนาะ
ใช่ เราไม่รู้ว่ามันมันสั่งข้าวสั่งอะไรมาใส่ถ้วยโฟมมานั่งกินข้างล่างนี้ได้ไหมนะ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ถ้ามันสั่งได้เราก็มานั่งสั่งกินข้างล่างนี้ แล้วก็เราก็เอาขยะไปทิ้งข้างบนก็ ไม่ได้เสียหายอะไรนะ ทรายที่นี่แบบว่า ทรายละเอียดมากเลยนะทุกคน เป็นแบบทรายขาวละเอียดมากเลย นิ่มมาก ตอนนี้เราเช่า subbrod กันมาแล้วนะ นี่ subbrod นะ สองร้อยห้าสิบบาทชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมา เราจะมาเล่น subbrod กันนะ มาหัดยืนก่อน ครั้งที่แล้วเราเล่นเราเราแบบเรารู้สึกชอบนะ ชอบมาก แต่เรายังยืนไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะมาหัดยืน แต่อันนี้ อันนี้อันใหญ่นะ อันนี้อันใหญ่กว่าที่เราไปเล่นมานะตอนนั้น ทุกคนตอนนี้เราก็เล่นน้ำเล่นอะไรเสร็จนะ คือแบบอาบน้ำสระผมอะไรเรียบร้อยแล้ว คือมารู้ตัวอีกทีคือแบบว่าเซ็งมากเลย แบบแว่น แว่นหักเลยอย่างนี้ เนี่ยมันเป็นจังหวะตอนที่เราน่าจะตอนที่เราเล่น subbrod อะแล้วเรากระโดดลงน้ำอะตอนนั้นอะคือแบบแว่นอะมันหลุดลงใต้ทะเลเลยนะ แต่เราแต่เราไม่ได้สังเกตนะ เราจับขึ้นมาใส่เหมือนเดิมมันก็ใส่ได้เหมือนเดิมนะ มันก็เหมือนไม่ได้แต่พอขึ้นมาจะอาบน้ำอะ อยู่ๆเลนมันหลุด เลนมันหลุดเราก็เอ้ามาดูอีกทีเอ้าแว่นหักเฉยเลย เสียตังค์เลยทุกคน เดี๋ยวต้องเสียตังค์ไปซื้อใหม่อีก <laughs> แว่นตัวโปรดเลยนะเนี่ย หรือว่าเอากาวหยอดน่าจะได้อยู่นะ ตอนนี้เรากำลังจะไปหาข้าวกินกันนะทุกคน เล่นน้ำเล่นอะไรเสร็จแล้ว เหนื่อย เล่นน้ำจนเหนื่อยนะ คือแบบร้านที่เนี่ยแบบว่า มีร้านเดียวนะทุกคน ถ้าใครมา มาเช่าของพี่เขาเล่นได้นะ พี่เขาใจดีมากเลยอ่ะ
อืมเขาไม่จับเวลาด้วย
คือความจริงอ่ะใช่ ความจริงเขาจะให้เล่นหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม แต่เขาบอกว่าเล่นไปเลย เพราะว่าไอ้ subbrod อ่ะ ไม่มีใครเล่น เออ เขาไม่จับเวลา เราก็เล่นไปชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งเลยอะ
ต้องรอหิวข้าวมากอ่ะ โอ้โห เล่นเพลินเวอร์ไปอยู่กลางทะเลนู้น
มันคือหัดทรงตัวแล้วพอมันทรงตัวได้แล้วแล้วคือมันมันติดใจไง ก็เลยแบบยืนพายพายไปทั่วทะเลเลย เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินกันนะทุกคน ตอนนี้เรามากินข้าวนะที่ร้านป้าหน่อยริมทางนะทุกคน เอ่ออาหารเยอะมากนะ คือแบบว่าเยอะมากเราสั่งมา สองอย่าง เพราะว่าทีแรกจะสั่งส้มตำส้มตำไม่มี ก็เป็น ผัดหอยลายแล้วก็แกงส้มผักรวม ตอนนี้ก็ได้มาเป็นผัดหอยลายนะ เดี๋ยวลองมาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไงหน้าตาน่ากินมาก หอยลายตัวใหญ่มากเลยเนาะ เอามาชิมผัดหอยลายกันก่อนนะทุกคน ตอนนี้เหลือแกงส้ม หอยลายตัวใหญ่มาก ดู หอยลายตัวใหญ่จริง อ่ะ อืม อร่อย หิวมากทุกคนตอนนี้
เออ
เล่นน้ำมาแบบ
อะไรก็อร่อยหมดตอนเนี้ย
หมดพลัง
แซ่บหลายอ่ะ
อืม ตอนนี้ได้ครบแล้วนะ แกงส้ม แกงส้มผักรวม แล้วก็มีกุ้งด้วย คือราคาก็ก็ถือว่าแพงไหมก็ ก็แพงอยู่นะทุกคน เพราะว่าอาจจะเป็นอาจจะด้วยความที่แบบว่าคือบนเกาะด้วยอ่ะ ใช่แต่พอ ไอพอมาดูอีกทีอะคือแบบหอยอะหอยได้เยอะนะหอยลายอะได้เยอะแล้วก็ไซส์ใหญ่ถ้าเทียบกับ ปริมาณหรือคุณภาพก็คือแบบก็คุ้มกันนะทุกคนจะบอกว่าแพงไหมเหรอก็ ก็ถ้าอยู่บนเกาะก็น่าจะราคาประมาณนี้แล้วก็คุณภาพเขาดีอ่ะ ก็ถือว่า ก็ถือว่าได้อยู่ สมกับราคา พอๆกับราคาแล้วกัน เดี๋ยวเรามาชิมน้ำแกงส้มกันนะ
อืม เป่าแล้ว แล้วเป่าออกจากช้อนละเบฟตลก อืมกุ้ง
อืม
กุ้งสดจริงทุกคน
อร่อยอร่อยแกงส้ม มันเป็นแกงส้มแบบ
ต้องบ้าน
แกงส้มบ้านๆอ่ะเหมือนแบบ ที่แม่เราทำอ่ะ เหมือนแบบ แถวบ้านเราทำอ่ะที่แม่เราทำกินอ่ะปกติเราไปกินแกงส้มแบบร้านอะไรเงี้ยน้ำมันจะขลุกขลิกขลุกขลิกข้นๆใช่ไหมแต่อันนี้คือแบบน้ำใสๆอะไรเงี้ยเป็นแกงส้มแบบบ้านๆเลย อร่อยอร่อย กุ้ง มาชิมกุ้งกันนะทุกคนกุ้งได้แบบ
อืมกุ้งสดมาก
หนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณห้าตัว
ฉันเลิฟผัดหอย
กุ้งไซส์ใหญ่มาก อร่อยละ
น่าพาแม่มาแอวเนาะ
อืม กุ้งหวานมากเนื้อแน่นมากกุ้งสดมาก
อืม กุ้งสดจริง
อืมอร่อย คุณภาพแบบคุณภาพอะได้หมดเลย ก็คือคุ้มกับราคานะโดยรวมแล้ว <laughs> แต่สำหรับเราอะ เราเคยไปกินที่ถูกกว่านี้ไงตรงแถวพัทยาแต่ตรงนั้นมันเป็นฝั่งเนาะมันไม่ได้เป็นเกาะก็โอเคนะ แต่เราก็เข้าใจว่ามันเป็นเกาะด้วยค่าขนส่งอะไรเงี้ย
ค่าขนส่ง
เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะ ทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะไปกันที่ท่าเรือจะกลับกันแล้วนะทุกคนเรามาแวะร้านร้านขายปลาหมึกปลาหมึกแห้งนะทุกคนที่เขาขายแบบว่าเป็นปลาหมึกแบบเหมือนปลาหมึกสดอะทุกคนปลาหมึกสดแล้วคือเขาเอามาตากแห้งอะมันยังไม่แห้งมากเลยนะ
คนละแผงแม่
แต่คือสีมันแบบสีมันมันน่ากินมากมันเหมือนปลาหมึกแบบ ปลาหมึกสดๆอะ
ปลาหมึก ปลาหมึกมาใหม่ๆเลยค่ะแฟนออกเรือใดเองค่ะ
เออเหมือนปลาหมึกใช่
มาวันนี้ก็
อ๋อเห็นไหมพี่เขาบอกว่าปลาหมึกแฟนเขาไดเรือเองแล้วก็เอามาแล้วเขาก็มาทำตากแห้งแล้วก็ หนูเคยกินที่กรุงเทพแล้วมันเป็นสีอีกอย่างนึงอ่ะเออเออมันไม่ค่อยน่ากินอ่ะมันแห้งๆอ่ะ
สีแดงใช่ไหมคะไม่สดค่ะ ถ้าสั่งเป็นหมึกบดสั่งไว้ได้นะคะ
ใช่
เดี๋ยวแถมให้
อ๋อ
มีน้ำจิ้มถั่วให้ด้วยค่ะ
เอ๊ะเป็นวุ้นไหมอุ้ยดีจังเลยอ่ะ
นี่นะเราก็สั่งพี่เขาแล้วพี่เขาก็บดให้ย่างแล้วก็บดให้
เดี๋ยวไปลองกินดูก่อนค่ะ
เจ้านี้สอนเขาบทกำลังจะตามอีกสองสามเจ้าค่ะตลาด
อืม
สอนเขาไงเหมือนสอนเขาขายอะค่ะ
เออ
เราทำคนนึงเขาก็ตามเราละ
อ๋อ
แยกกันทำมาหากิน
มี <laughs>
อันนี้มันสุกอยู่นะคะ แต่ว่ามันตากยังไม่แห้งดี
ค่ะ อืม มีสองชุดนะทุกคน ชุดละร้อยกับห้าสิบบาท เราซื้อชุดห้าสิบบาท ย่างออกมาก็จะประมาณนี้นะ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเขามาบดก็จะเป็นแผ่นอย่างนี้
แต่หัวจะไม่ย่างให้นะคะ เพราะหัวย่างเราเสียดายของมันแตกค่ะ หัวไม่ให้ บดไม่สวยรีบหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะ
ไอ้แค่ตาแค่ขี้ปลาหมึกเสร็จค่ะ
อืม สดๆเลยเนาะ
ค่ะ ของมาวันนี้เลย
อันนี้ก็น่ากินเหมือนกันนะ ที่เขาทำเองหมึกทอดกระเทียมเป็นหมึกไข่
เวลามาเที่ยวอะไรที่ฮีลใจที่สุด
น่ากินมาก แต่ว่าเรา
ขาดหน่อยนะคะ
ตีบุญ
มันรีบ
แต่ว่าเรากินข้าวมาแล้ว
นี้แต่เขาทำแดดเดียวจ้ะ
อ๋อ โอ
นี่ไง แดดเดียว้ก็ พักหนึ่งก็ได้เลยจ้ะ
อันนี้เขากำลังตากนะทุกคน แดดเดียว นี่ หมึกสดๆเลย
อากาศที่นี่ดีอ่ะ
ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ และนี่ก็คือทริปหนึ่งวันเที่ยวเกาะสีชังนะทุกคนของเราจริงๆแล้วคือจะมีหลายที่หลายจุดที่เรายังไม่ได้ไป ยังไม่ได้ไปถ่าไปถ่ายรูปหรือไปแวะเลยนะ จริงๆจะมีหลายที่มาก แต่ว่าที่เราที่ไปมา เราจะไปเฉพาะแบบว่าแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญซะมากกว่านะตอนนี้ที่เรามาสำหรับใครที่จะมาเที่ยวนะก็มากันได้นะทุกคน หนึ่งวันขับมอไซค์บนเกาะก็สบายๆแต่ถ้าใครมีเวลาหน่อยก็นอนหนึ่งคืนก็กำลังดีนะทุกคน เพราะว่า สถานที่อ่ะสถานที่บางสถานที่อ่ะ คือช่วงเวลาในเวลาถ่ายรูปอ่ะช่วงเย็นๆแดดอ่อนเนี่ยก็จะสวยกว่าเหมือนกันนะ เพราะเราไปกลางวันคือแบบแดดจ้าร้อนมาก ใช่ไหมเธอ
ตัวดำหมดแล้วตอนนี้
ใช่แล้วก็ไปแวะเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ย สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคน ใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ คนละหนึ่งไลค์ไปละ บ๊ายบาย